กา โยสุภวา
อะระหังสัมมาสัมพุทโธ
ส
สวาคาโตเยนะภควตาธัมโม
โต
สุปฏิปันโนยัสสะภควโตสาวกสังโฆ ธัมมยังภควันตังสธัมมังสสังฆัง อิเมหิสกาเลหิยะทาละหังอาโรปิเตหิอภิปูชย
ยามัง
สาธุโนพันเตภควาสุจิราปรินิพุตโตปิปัจฉิมาชนะตานุกัมปมานัสสา อิเมสกาเลทุกขตาปนากาลภูเตปฏิคันหาตุ อัมหากังคีคารตังหิตายาสุขายะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภควันตังอภิวาเทมิ
สวากขาโต
ภควตาธัมโม ธัมมังละมัสสา
มิ สุปฏิปันโน
ภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ
มยังมุตตาโคโตภะวะกนมกลังกโรมเช
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
อันตุยังพุทธาสติงกโรเช
โยโสตถาคตโตอะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชาจรณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทู อนุตตรโลปุริสธรรมสารติสัต เทวมนุสสานังพุทโธภควาโยอิมังโลกังสเทวกังสมานกังสพัมมกัง สัสสมณพัมมนิงปะสังสเทวมนุสสังสยังอภิญ ญาสสิกัตตวาปเวเทสิโยธัมมังเทเสสิอาทิกันยานังมัจเจกันยานังปริโยสานกันยานัง สัตตังสัพยัญชนะเกวลปริปุณังปริสุทธังพัมมจริยังปกาเสสิ หังภะคะวันตังอภิปูชยามิตามหังภะคะวันตังศิรสานามามิ
ยังธรรมาสติงกโรมเสียม
โยโส วาคาโตภะคะวตาธัมโมสันทิริโกอากาลิโกเอหิปัสสิโก โอปนยิโกปัจจตังเวทิตาโพวินโยหิตามหังธัมมังอภิปูชยามิตามหังธัมมังศิรสานามามิ
ยังสังฆาสติงกโรมเสียม
โยโสสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ยายปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ยามีจิปฏิปันโนภะคะวะ สาวกสังโฆ ยาทิตังจัตตาลิปุริสายุคาลิอัฏฐาปุริสาบุคลาเอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆ อาหุเนยโยปาหุเนยโยทักขิเนยโยอัญชลิกรณิโยอนุตตรังปุญญาเจตังโลกัสสะตามหังสังฆังอภิปูชยามิตมะสังฆังศิรสานามามิ
ยังรัตนัตยมคัตถโยเทวสังเวกระ ปริปิตานาพุทธันจา ปนมัสเยม
พุทโธสุสุโธกรุณามหันดโว โยจันตสุภาภรยานโรจโน โลกัสสะปะปูปกิเลสธาตโก วันทามิพุทธังอหมาทะเลนะตังอโมปฏิโปวิยตัสสะสาธุโน โยมะขปะกาปะตะเปทะพินนโก โลกุตโลโยจะจทาตทีปโน วันทามิมังอสมาทะเลนะตัง ยังโคสุเกตาปยกิเกตสันติโต โยติปสันโตสุขทานุโคทะโค โลนะปณิโนอริโยสุเมธโส วันทามิพุทธังอหมาทะเลนะตัง อิเกวะมีกันตพิปูสเนยกัง วัตถุตยังวันตยตาภิสังขตัง ปุญญังมยายังมะมัสสะปุปัทวามาโหนตุเวตาสะปภาวสิทธิยาอิทาคคาคโตโลเจอุปันโนอะระหังสัมมาสัมพุทโธ ธัมโมจเทสิโตนิยานิโกอุปสานิโกปรินิพานิโกสัมโพธคามิสุขตาปเวสิโต มะยันตังธัมมังสุตวาเอวังชานามะชาติปิทุกขาชลาปิทุกขามรณัมปิทุกขังโสกปริเทวทุกขโทมนัสสุปายาสาปิทุกขังอปิเยหิสัมปโยโคตุโคปิเยหิวิปโยโคตุโค ยัมปิสังนรปันติตัมปิทุกขัง สังกิเตนะปัญจุปาทานขันธาทุกขัง สยาทิตังรูปูปาทานขันโท เวทนูปาทานขันโท
สัญญูป
สัญญูปาทานขันโท สังขารูปาทานขันโท
ขันตัว วิญ
วิญญาณูปาทานขันโทเยสังปริญญายะ
ขันตัว ชายา
ทารมาโนโสภควา
เอวัง
เอวังพาหุลังสาวเกวินีติเอวังภาคาจมนัสสะภควโตสาวเกสุอนุสาสนีพาหุลาปวัตติ
ตาเกมรูปังอนิจจัง
เวทนาอนิจจาสัญญาอนิจจาสังขาราอนันจาวิญญาณังอนิจจังรูปังอนัตตาเวทนาอนัตตาสัญญาอนัตตาสังขาราอนัตตาวิญญาณังอนัต
อนัตตา
สัพเพสังขาราอนิจจาสัพเพธัมมาอนัตตาติเตมยังโอตินามหาชาติยาชรามนเนนะโสเกหิปริเทเวหิทุเขหิโทมนัสเสหิอุปายาเสหิ ทุกโคตินาทุกขปเลตัมอเปมนาอิมัสสเจวรสทุกขขันธัสสะอันตจิริ
ยาปัญญา
ปัญญาเยธาปิ จิลาปรินิพุตัมปิตังภควันตังอุทิสะอรหันตังสัมมาสัมพุทธัง สัทธาอาคารสมาอนันตาทิยังปภชิตา ตัสมิงภควติธัมมจริยังจลามา ภิกขุนังสิกาสาสีวสมาปนา ตังโนธัมมจริยังอิมัสสเจวรสตุกาคันสะอันตจริยายะสังวัตตุติ
นะโมตัสสะภะคะวะโต
อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
กรมตาตุเลนยันตัง
สันตังปะทังอภิสเมจะสะโกอุโสจะสุโสจะสมุโตจะสมุตุอนัตติมานิสันโตสโกจะสุภะ จะปกิโตละสันนภกวุติสันอินทริโยจนิปโกจะปะกาโกกุเลสุอนันุกิม
นะจะพุทธัง
สมาจเร
กินจิเยนะวินโยปะเลอุปวะกยงสุขิโนวาเหมิโนโหนตุสัพเพสัตตาภวันตุสุขิตาตาเยเจจิปานโพธาติตาสาวาทาวาลวะ
นวเสส
ทีขาวาเยมหันตาวามัชฌิมาลสกาอนุกกุลาทิตา
วาเยจะติตาเยจะ
ทุเลวสันติอวิทุเลภูตาวาสัมภเวสีวาสาเพสัตตา ดุสุกิตาตานะปโลปลังนิโพเพธนาติมันเยกะ
กัมสตินังเกนจิปยา
โลสนาปฏิกสัญญามัญญามัญญาสตุกมิสยมาตายตานิยังพุทธังอายุสาเอก
โพธมันราเควังปิ
สัพพภูเตสุมาณสัมภาวะเยอปริมาณังเมตัญจะสัพพโลกัสมิงมานะสัม
ภาวะเยอ
ปริมาณังพุทธังอโตตริยัญจะสัมภาทังอเวลังอสปะทังทีตัญจลังนิสินโนวาสยาโนวายาวตัสมิกัสมินโตเอตังสติงอติทายะพัมมเมตังวิ
หารังอิตมานุเตเตจะ
อนุปกรรมสีลังวาตาสเนนะสัมปันโนกาเมสุวินัยเกตังนหิจาตุ
กัปป
สยังปุระเลติติ
ปมาโนพุทโธ
อัปปมาโนธัมโมอัปปมาโนสังโฆปมาณวันตานิสิริงสปัม
นิอเห จิกา
สปปติอุณนานาภิสลโภโมสิตากตาเมลคากตาเมปริตาปฏิกมันตุ
ภูตานิโสหัง
นะโมภะคะวะโตนะโมสันตานังสัมมาสัมพุทธานัง
ยาสนังกตาพุทธ
เจตวามาลังสวะอนังจตุสัจจสพังละสังเยปิริงสุนราสภาทนังตลาทโยพุทธาอัต
ตเวสติ
นายกาสเพปฏิทิตาไมหังมัตตเกเตมุนิสลาสิเสปฏิทิโตไมหังพุทโธธัมโมต
วิโรจ
เนสังโฆปฏิทิโตไมหังอุเลสะปะกุณังกโลหัตเยมิอนุตุโรสารีบุตร จตากิเนโกนดัญโยปิติภากัสมิงอุกลาโนจวามะเกตากิเนสวเนไม อสุงอานันทลาหุโลกัสสโปจมหานาโมอุบาสุงวามโสตะเกเกสันโตปิติภากัสมิง
สุริโยวะปปังกโรนิสินโน
สิริสัมปันโนโสภิโตมุนิปุงกโวกุมารกัสสโปเทโลมหิสีจิตวาทโกโสไม คะเลนินจังปฏิสาติคุณากโรปุณโนอังคุลิมาโรจะอุปาลีนันทสีวลีเทลาปัญจอิมิชาตานาลาเตติลกามมะ
เสสาเสติมหาเทระวิชิตา
ชินสาวกาเอเตสิติมหาเทราชินตวันโตสินโนรสาจลันตาสินเตเชนะอังกมังเยสุสัน
ติตา
รัตนังบุรโตอาสิตากิเนเมตสุตตะกังตชากังปัจจโตอา
สิวาเม
อังคุลิมาลกังขันธโมลปริตัญจะอานานายิยสุตตะกังอากาเสสสนังอาสิเสสาวากา
รสันติตาชินานาวร
สังโยตาสัตตปะการลังกตาวาตปิตาทิชันสาตาภาหิรันสันตุปัตตวาอเสสาวิรยังยันตุอนันตสิน
เตจะสาวัสโต
โอเมสกิเตนะสัทธาสัมพุทธปัญจเลชินปัญจมาลัจจัมหิวิหารันทังมหิตเลสัทธาปาเรนตุมังสพเพเตมหาปุริสาสภาอิเจวมันโต
สุพุทโธสุราโคชินานุภาเวนะ
ชินตุปัตตโวธัมมานุภาเวนะตาลิสังโฆสังฆานุภาเวนะจินตันตรายโยสัตตมานุภาวะปา
ริโต
จลามิชินปัญจเลติ นุภาเวนะสัพพธัมมานุภาเวนะสัพพสังฆานุภาเวนะพุทธรัตนังธัมมรัตนังสังฆรัตนังตินังรัตนานังอานุภาเวนะจตุราสีติสหัสธัมม ดานุภาเวนะวิรกาตยานุภาเวนะวินสาวกานุภาเวนะสัพเพเตโลกาสัพเพเตอริยสัพเพเต ยายาสัพเพเต
อุปัตตวา
สัพเพเตภุนิมิตาสัพเพเตอวมังคลาวินาสันตุอายุวัตโกธนวัตโกสิริวัตโกยส
วัตโกปรวัตโกวันวัตโก
วันวัตโกสุขวัตโกโหตุสัพพทาทุ กาหันตุจุปัตตวาอนิกาอันตรายาปิวินาสันตุจเตส สยสิทธิทานังลาภังโสติภกยังสุขังพลังสิริอายุจวัน
โน
จะโภคังพุทธิจยสวาสตวัสจะอายุจะชีวสิทธิภวันตุเต
มังคลัง
รากันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสตาโสติภวันตุเตภวันตุสัพพมังคลังรากันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนัสตาโสติภวันตุเตภวันตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพ
สัง
ฆานุภาเวนัสตาโสติภวันตุเต
สังคณิกา ปฏิเวกนวัฏานุเช
ปฏิสังขายโยนิโสจีวรังปฏิเสวามิ ยาวะเทวาสิทัสสะปฏิฆาตายะอุณหสะปฏิฆาตายะทังสมากัสวาตาตปสิริงสัพพสัมภาสานังปฏิฆาตายะ
ยาวะ
เทวะอิริโกปินาปฏิจาตนาตัง ปฏิสังขายโยนิโสปิณฑปาตังปฏิเสวามิ เยวะตวายนามันทายนามันดนายนาวิภูสนายะ ยาวะเทวะอิมัสสกายสจิตยายาปนายวิหิงสุปรติยาภัม
มจริยานุกายา
อิติปุรานันจะเวทนังปฏิหังคามินวันจะเวทนังนาอุปาเทสามิ ยาตราจะมีภวิสติอัตวัจตาจะภาสุวิหารโรจาติ
ปฏิสังขายโยนิโสเสนาสนะ
ปฏิเสวามิยาวะเทวสิตัสสะปฏิฆาตายะอุณาสะปฏิฆาตายะทังสมากสวตาตปัสสิลิงสัพพสัมพัง
สานังปฏิฆาตายะ
ยาวะเทวะอุตุปัสสยาวิโนทานังปฏิสันนาลาลามาทัง ปฏิสังขายโยนิโสกิลานะปัจจยเพสัจปริกาลังปฏิเสวามิ ยาวะเทวะอุปันนานังเวยาภาธิกานัง
เวทนานังปฏิฆาตายะ
อัปปยาปัจจาปรมตายาติ
โตโหมิ
นิโตโคโหมิอเวโรโหมิอัปปยาปัจโจโหมิอา
นิโก
โหมิสุขีอาตานังปริหารามิ สัพเพสัตตาสัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกัน
ทั้งหมดทั้งสิ้นอาเวลา
พ้นตัวจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีเวรแก่กันและกัน
เลย
อัปปยาปัจจาหนตัวจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้
พยาบาทเบียดเบียนซึ่งกันและกันเลย
อานิคาหนตัวจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลยสุขีอัตานังปริหารันตุจงมีความสุขกายสุขใจ รักษาตนให้พ้นจากทุกข์ภัยทั้งสิ้นเถิด
ท่านทั้งหลายที่ท่านได้ทุกข์
ขอให้ท่านได้สุขท่านทั้งหลายที่ท่านได้สุขขอให้สุขยิ่งยิ่งขึ้นไปสัพเพสัตตาสัตว์ทั้งหลายที่เกิดเป็นชาลาพุทธะที่เกิดเป็นอันทชาที่เกิดเป็นสังเสตชาที่เกิดเป็นโอปปาติกาจงมารับเอากุศลผลบุญ ให้ท่วนทั่วทุกตัวสัตว์
ข้าพเจ้าขอตั้ง
จิตอุทิศผลบุญกุศลแผ่ไปให้ไพศาลถึงบิดามารดาครูอุปัชฌาย์อาจารย์ ลูกหลานญาติมิตรสนิทกันคนเคยร่วมทำงานการทั้งหลายมีส่วนได้ในกุศลผลของฉันทั้งเจ้ากรรมนายเวรและเทวันขอให้ท่านได้กุศลผลนี้เถิด
นั้นตุยังทานปฏิ อัตตายโยนมัสเส
ยาเทวตาสันติวิหารวันสินีโพเททะเลโพธิทะเลทะหิงทะหิงทานัมมะญาณีนภวันตุโพธิตา สุติงกโรนเตตวิหารวันสเล เทราจมัจจานะปะทิภิกโว
สารามิกาตานปฏิอุปาสกัง
นามันตเสสามิขมันตสิสลาสปานาภูตาสุกิตาภวันตุเต ชาลาภุจาเอปิตสัมภวังสังเสสจาลาอภโวภวัตตา นิยานิธรรมธรรมวรันตุปิต สัพเพติตุกะกรุนตุสังขยังธาตุจิรังสัทธัมมโมธรรม ราชบุคลาสังโฆ หนตุสมโควะอัต
ตายจะหิตายจะ
อัมเมรากันตุสัพธัมโมสัพเพปิปัมมจาริโน พุทธิงวาวาหุนายาสัทธัมเมอริยปเวสิต ปัสสนาหุนตุสัพเพปิปาหิโนโพธสาสเน สังฆาราลังปเวชันโตกาเลเทโวปวะ
สตุ
พุทธิงวาวยสนานังสมิตัมมิตุ
เมตนิง
มาตาปิตาจาตระชังนิจังลากันติอุตตกังเอวังอัมเมนะราชาโน ปะชังลากันตุสัพพทา
สวันทา
มิพันเตเจติยังสัพพังสัพพทาธานิสุปฏิทิตังสาลีริกตาตุมหาโพธิงพุท
ธรูปังสักการังสทา
กายสาวยสาวนัสาเจววันทาเมเตตถาคต
เตส
ยานิอาสานิคานิขมณิจาปิสัพพทา
สวันทา
มิพันเตสัพพังอปราทังขมัตเมพันเตมยากตปุญญังสามินาอนุโมทิตพัง
สา
มินากตังปุญญังไมหังทาตพังสาธุสาธุสาธุอนุโมทามิ
รังสมัง
สัมพุทโธภะคะวาพุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ
สวากขาโต
ภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนะมัสสา
มิ สุปฏิปันโน
ภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะ
มามิ อายุวโนสุขังพลัง
การสวดมนต์ธรรมเรียนก็จบลงแล้ว